กึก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 กึนี่ พังมันได้หมด ว้าวขอเลียหน่อยเอ้ยขอเลียหน่อยกึ ไม่มีสาระอะไรเลยเกมนี้ ฮัลโหลกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ joajie Channel วันนี้นะคะเราจะมาเป็นแพะกันนะคะแพะทุกคนฟังผิดนะคะวันนี้เราจะมาเป็นแพะนะหลังจากที่เราหลอกเป็นกวางนะคะเป็นแรคคูนและเป็นอีกหลายๆอย่างนะคะวันนี้เราจะมาเป็นแพะไปดูกันเลยนะคะว่าแพะจะเป็นยังไงค่ะดนตรีก็ดูเหมือนจะตลกละเขาให้เราเลือกได้3 map นะคะทุกคนจะมี Goat View Goat City Bay กับ Goat MMO ไปหมู่บ้านแล้วกันนะคะเราสามารถที่จะเลือกได้ว่าเราจะมีความสามารถพิเศษอะไรนะทุกคนเราจะลองเลือกมั่วๆดูนะลองดู ไม่รู้เลยนะเลือกอะไรไปฮัลโหล ว้าว น่ากลัวเราสามารถใช้หัวพุ่งชนได้นะอย่างนี้ปึ้ง เฮ้ยอย่างนั้นเลยเหรอหวัดดีเพื่อนๆฮัลโหลฉันเอง ฉันไงอุ้ยเราชนเขากระเด็นเลยเว้ย คนเหรอพุ่งชนนี่ เราได้คะแนนจากการทำลายล้างนะคะ ไอ้ยาจ้าเกมนี้มันเพื่ออะไรกันนะ กระโดดหน่อยกระโดดหน่อยอ้าย กึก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 กึนี่ พังมันได้หมดวิ มันเลียได้ด้วยนะเพื่อน น่ากลัวมาก วิสามารถใช้พลังได้แล้วก็ล้มอย่างนี้เลยก็ได้นะคะ นี่มันเกมบ้าอะไรกันคะเนี่ย แกไม่กลัวฉันเลยเหรอขอเลียหน่อยเอ้ยขอเลียหน่อยอ๋อคือถ้าฉันเลียอะไรกลายเป็นว่ามันจะติดอยู่ที่ลิ้นฉันเหรอเยี่ยมงั้นออกมาข้างนอกบ้านกันฉันจะเอาเพื่อนแกออกมาด้วย ขอเลียหน่อยครับไอ้ดื้อดื้อถ้าร้องทำไมงงอ่ะฉันคือแพะผู้ยิ่งใหญ่ ว้าว อุ้ยแกเป็นอะไรไฟไหม้อ่ะอย่า ขอเลียหน่อย อุ้ยเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โอ้โอ้ฉันจะตายไหมเนี่ยฉันเป็นแพะติดไฟฉันรอดมาได้ยังไงวะเนี่ยแพะตัวนี้มันเป็นแพะจอมมารชัดๆคือตอนนี้เดินธรรมดาไม่ได้แล้วนะต้องกระโดดไปข้างหน้าเท่านั้นขอไปวิ่งลู่วิ่งสักครั้งสิ มันเดินไม่ได้จริงแล้วเนี่ยฉันจะเดินยังไงวะเนี่ย ไปยังชั่วอันนี้เรารู้ละเราต้องทำอะไรเราจะไม่ไปยุ่งกับเจ้ากองไฟนั่นนะ
Okay.
ตืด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  ว้าวปั๊มน้ำมันนี่ทำอะไรได้บ้างนะ เฮ้ย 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 คือเด้งออกไปเลยอย่างเงี้ยเหรอไม่ฉันไม่ยอมเอาไหมชนรถแม่งเลยดีไหมเพื่อน นี่หนึ่งใน mission ของฉันคือต้องถูกรถชนเหรอโอ้เอ๋ ที่นี่มีอะไรบ้างอะครับ โอ้ มหัศจรรย์ว่ะทั้งเกมนี้ก็คือดิฉันไม่ทำอะไรเลยนะคะนอกจากก่อกวนมวลมนุษย์ นั่น โอ้เอาอีกแล้วการระเบิดครั้งยิ่งใหญ่โอ้นั่นอะไรนะฮะ หน้าตาเหมือนเห็ดอุ้ย ว้าว เข้าไปไหนอะ ปิ้ว ตอนนี้พูดตรงๆว่าทางเราไม่ได้ดูเลยนะว่าเราต้องทำอะไรบ้างตอนนี้ดูแค่ว่าทำอะไรไปแล้วเราได้รับการ complete mission เราบ้างนะถ้าดูให้ดีนะทำเป็นเล่น complete ไปเยอะเหมือนกันนะแต่ว่าเราเป็นวิถีแพะนะ เราจะใช้ชีวิตแบบชิลๆนะเราจะไม่มานั่งดูนะเราจะเล่นไปเรื่อยๆนะมีหน้าที่ต้องกวนประสาทคนในเมืองนี้ให้ได้มากที่สุด ไอ้อะ ทำอะไรกันอยู่อ่ะ เสียใจด้วยนะ เรานี่ยิ่งกว่าทออีกนะพลังสายฟ้าของเรามันช่าง อุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยเราไปโดนหินทับได้ไหมอะ โอ้ โห เอาละพวกเจ้า วู้ โอ้โห ชนเลยชนฉันสิ ชนฉันสิชนฉันสิชนฉันสิ ชนฉันสิ เอ๊ะเดี๋ยวฉันต้องยืนรอนายตรงนี้นะ ชนฉันสิ กู อ๋อ ฉันไม่กลัวหรอกรถบดอ่ะฉันไม่กลัวหรอกรถบด กึกนี่ยังไม่รู้นะว่าตอนนี้คือเกมมีบั๊กหรือเปล่าบั๊กที่ทำให้เราไม่สามารถแบบวิ่งได้นะ แต่พอมันเป็น2รอบแล้วเราทำใจ เราจะมาเปลี่ยนเมืองกันบ้างนะเมืองนี้ก็คือเราพังราบคาบไปแล้วนะเราไปซิตี้เบย์ดีกว่า ฮะ ได้ใช่ไหมยีราฟก็ได้ใช่ไหม บึ้งคือเราตอนนี้เราจะเป็นอะไรก็ได้แล้วนะ อู้ อู้ เอ้า จิราฟพี่ ยีราฟขึ้นน้ำก่อน ขึ้นบกก่อน เธอโดนฉันเลียแล้วล่ะ เกยเกย อุ๊ย เขาชื่อคุณอะไร GS จูอ๋อ เราสามารถเก็บคนเข้าไปได้ด้วย ขอเก็บอีกคนแล้วกันนะ ฉันจะเก็บคนเข้าไปในคลังของฉันให้ได้มากที่สุดสินะ เรามาตามล่ามนุษย์เข้าไปในคลังแสงเราดีกว่า เอาอีกแล้ว ตกน้ำอีกแล้ว เธอลอยในน้ำเหรอ งั้นฉันกินได้ไหมอะ ฉันทำอะไรเธอไม่ได้เหรอ อ๋อเซ็ง จนถึงตอนนี้เรายังไม่รู้เลยนะว่าเราเล่นเกมนี้เพื่ออะไร อ้าววิ่ง โอ้ย จะครบแถวแล้วเว้ย ขี่จักรยานได้ปะ บ้าบอ เขามีให้เราสามารถที่จะเก็บคะแนนแบบนับถอยหลังได้นะ อ้าวเหลือ18 วินี่ฉันทำได้แค่นี้เหรอเนี่ย เราต้องกลับมาเล่นเกมกินคนเหมือนเดิม
Okay.
ก็คือจบแล้วเหรอ แล้วคนที่ฉันเก็บมาคือหายหมดเลยยายาบ้าบอ โทษทีนะ ฉันไม่จ่ายเงินหรอก เพราะว่าคนทั้งเมืองหายไปไหน อยู่ที่นี่นี่เอง เห็นแบบนี้กินเรียบนะจ๊ะ อุ๊ย ทำอะไรกันอะ แปรบ แปรบ เอ๊ะ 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 ทำไมพวกเธอเห็นยีราฟแล้วเธอถึงไม่ตกใจกันนะ เก็บไปเยอะเหมือนกันนะ แต่ ยังไม่ครบ
Nope.
คนในเมืองหมดยังอะประเด็น คนอีกเพียบ โอ้โห ถึงไหนแล้ว ใกล้แล้วทุกคนเป็นกำลังใจให้เราด้วย ตรงนี้จะมีคนไหมนะ โอ้ร้อนแรง เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อึ๊บ อ๋อ ไปเอาคนอื่นก็ได้หยิบยากจัง แล้ว ขึ้นไปอยู่ตรงนี้ได้ยังไง โดนไปดิครับ ใกล้แล้วทุกคนขอกำลังใจด้วยจ้า นั่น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  มนุษย์เพียงไม่กี่คนที่ยังหลงเหลืออยู่ที่ฉันยังไม่ได้กิน ฉันจะจับตรักให้หมดเลย อุ๊อุ๊ อุ๊พ่อหนุ่มนั่งเหงา ฮัลโหล ใกล้เต็มแล้ว ทำไปเพื่ออะไรก็ไม่รู้ แต่รู้ว่าทำ 4อีกแค่4คนเท่านั้น เจ้ามนุษย์ทั้งหลาย ฉันต้องการแค่4คนเท่านั้น บ้าจริง ฉันจัดการคนหมดเมืองเหรอเนี่ย อุ้ยนี่ คนในป้อมฉันก็สามารถนะจ๊ะ คนที่เหลือไปซ่อนตัวอยู่ในร้านหมดเลยไง ความหวังอันริบหรี่ นั่น นั่น เฮ้ย 2คนเท่านั้น สวัสดี เธอคือผู้โชคดีของฉัน สวัสดี เธอคือผู้โชคดีคนของฉัน อ้าว หลอยเฉย ตื่นเต้นไง มัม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  เรื่องรากกันหน่อยสิครับ กินคนไปกี่คนไม่รู้เนี่ย แทบจะไม่ได้นับแล้ว เลิกนับ เละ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 ลอยเลย ไม่มีสาระอะไรเลย เกมนี้คือไม่มีสาระอะไรเลย หลักๆคือเราต้องมาทำลายเมืองนะคะ ซึ่งเราตั้งภารกิจให้เราตัวเองนอกเหนือจาก mission ที่เขาให้ไว้คือเราจะเป็นยีราฟที่กินคนได้เยอะที่สุดนะคะ ก็คือเราสามารถกินคนแล้วเอามาเก็บเขาไว้ในคลังของเราเองนะคะ ก็ไปกินคนก็มานะคะ ทั้งหมด 12 น่าจะ 60 คนนะ ถ้าจำไม่ผิดเดี๋ยวไปนับใหม่อีกทีนึงนะคะ ก็สาระของมันก็มีประมาณนี้นะ แต่ว่ามันจะเป็นเกมกวนประสาท แล้วก็เน้นพวกแบบการกวนหรือการเคลื่อนไหว พวกฟิสิกส์ต่างๆอะไรพวกนี้ เราว่ามันมีคนชอบเกมเพศนี้ แต่เราเล่นนานๆเริ่มหัวเสีย <laughs> สำหรับวันนี้นะขอบคุณมากนะคะ สำหรับใครที่ติดตามอยู่แล้วขอบคุณที่เข้ามาดูกันในคลิปนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่เพิ่งผ่านเข้ามาพบช่องเราฝากช่อง joajie Channel ด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย